1,500 เน้นก็คือ 1 ประหยัดน้ำมันนะครับ 2 อัตราการเร่งที่ดีนะครับ
Wow.
ว้าว พี่ยินไปเอารถอะไรมาครับเนี่ย
Honda Freed ตัวนี้ตัวขายเลย รถจี๊ดมากสวยมากอยากรู้ตามมาดู ตัวนี้เป็น Honda Freed นะขวัญใจมหาชนอีกคันหนึ่งนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทดลองขับในเบื้องต้นกันว่าสมรรถนะรถเป็นยังไงแล้วน่าใช้ไหมนะวันนี้มี น้องทับทิมมาด้วย
ค่ะชื่อทับทิมค่ะ
เป็นไงลูกรถนั่งสบายไหมคะ
มานั่งสบาย
ชอบไหมคะ
ชอบ
ดูสิ เหมาะสำหรับครอบครัวไหม น่ารักไหมสีเสือสวยไหมลูก เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้านะครับกำลังสนใจรถ ครอบครัวสมรรถนะดีนะครับแล้วก็ราคาขายต่อดีมากแนะนำคันนี้เลย Honda Freed นะครับเป็นรถที่อยู่ในกระแสแล้วราคาค่อนข้างจะแข็งมากนะครับแนะนำถ้าทุกคนสนใจนะครับลองแวะเข้ามาดูนะครับ นะตอนนี้เดี๋ยวขอเติมน้ำมันนิดนึงนะครับ เป็นไงครับห้องโดยสารข้างในกว้างขวางโอโถงไหมสามารถรองรับ ที่นั่งได้ถึง7ที่นั่งเลยนะค่อนข้างจะสบายในการใช้งานเดี๋ยวเอาตังให้ความนิด ออปชั่นจัดเต็มนะครับแอร์ข้างหลังเย็นไหมลูก
เรียน
แอร์เย็นสบายไหมคะ นั่งสบายไหม นะชอบไหมคะ
ชอบ
ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวนะ ในตัวของการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็จะมีตัวของการใช้งานหลักๆนะครับโดยพื้นฐานก็เป็นของ Honda โดยการทำงานหลักๆก็จะมีเป็นพวกวิทยุ CD MP3 นะครับบวกกับเกียร์นะครับของCVT ของ Honda นะครับบวกกับเครื่อง 1,500 อัตราการเร่งพอสมควรครับ เครื่องยนต์ 1,500 เน้นก็คือ 1 ประหยัดน้ำมันนะครับ 2 อัตราการเร่งที่ดีนะครับ
Wow.
ตัวนี้ช่วงหนึ่งช่วงล่างยังค่อนข้างจะ firm อยู่นะครับแล้วก็ตัวของการขับขี่ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ รถคันนี้ประวัติสวยมากครับมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับ ก็แนะนำสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถอยู่นะครับผมแนะนำเป็นตัว Honda Freed ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เป็นไงครับ นั่งสบายไหม นั่งสบายไหม
สบาย
โอเค
โอเคครับ เราก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะกับ Honda Freed เครื่อง 1.5 นะฮะ ตัวนี้ ราคาเพียง 439,000 บาทนะฮะ ผ่อนเดือนละ 7,000 นิด ๆ นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางร้านยีนส์ออโต้คาร์ หรือใครสนใจครับ LINE แอดอยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ